จ้ะพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆจ้ะพี่น้องจูดี้พาลุยนะจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาเก็บแมงมันพี่น้อง แมงมันออก แมงมันออกค่ะแมงมันออกพี่น้องมาเด้อ ปอกแป๊กปอกแป๊กเสียงปอกแป๊กพุ่นน่ะมีแต่แมงมันพี่น้องพุ่นน่ะ มีแต่แมงมันค่ะเต็มเลยพุ่นน่ะพี่น้อง เก็บแมงมันอยู่ผู้เดียวพี่น้อง ขากล้องก็ไปได้ออกมา โอ้ยกำลังขึ้นพี่น้อง อลังการอยู่ ไปหลายเติบแล้วล่ะ เดี๋ยวจะนั่งก็ละ ปุ่นละพี่น้อง มีแต่แมงมันจ้ะไตยัวๆอยู่ หลายอีหลี มาเด้อพี่น้อง มาเก็บแมงมันน้ำยายจัว เก็บผู้เดียวบ่มีผู้ใดญาติ บ่มวน ปุ่นละ เต็มอยู่พี่น้อง เต็มอยู่เลยเต็มอยู่ค่ะ เยอะแยะมากมายไก่กอง กำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ย เหยียบถิ่มแล้วก็มี มันหลายกะคักกะจักจะเอาได้ละพี่น้องได้กินปีละเทื่อได้แต่แมงมัน ปีละครั้งค่ะ เก็บบ่ทัน หมดพี่น้องหมดหลายคัก มีแต่มด มดแดง มดแดงกับมักแมงมันคือกันกับคน หลายคักหลายเนี่ย ทั้งมดแดงทั้งแมงมัน เมื่อวานนี่มันบ่ออกพี่น้องยายจู่มักเทื่อหนึ่งแล้วล่ะเมื่อวานมันบ่ออก เป็นผู้เช้านี่บุ้ย ไปเบิ่งใส่กระได แย่งเสี้ยนกับมดแดงพี่น้อง แย่งกันกับมดแดงบุ้ยผู้ใดขึ้นคัก ยัวๆเลยพี่น้อง แต่จุดเดียวดินี่พี่น้อง แต่เฉพาะจุดเดียวแต่บ่ท่านได้ไปใส่อยู่ ออกหลายอีหลี ออกหลายหลายปุ่นพี่น้องบุ้ย เก็บบ่ท่านแม่ก็กัดเจ็บเจ็บ แมงมันจ้ะแมงมัน แม่กัดเจ็บเจ็บตัวน้อยกัดเจ็บ แต่ยุ่ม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 อยู่พี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์บูรณ์ของพื้นดิน บอกว่าว่าผิดว่าถูกด้วยพี่น้องขอโทษหลายๆ ตื่นเต้นจ้ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ค่อยเก็บออกพี่น้องเทละโต เทละโตเทละโต ขึ้นมาน้ำใบไม้เต็มอยู่ หมดแม่มันกัดเก็บคักพี่น้อง แม่กัดเก็บคักโอ้ย เป็นตุ้มเต็มเลยพี่น้องปุ่นละมือ นี่แต่ ห้อยหมด แม่มันกัด ต้นผีพระท่านหมดแดงเลยพี่น้องหมดแดงกะคัก มักแต่แมงมัน คนมักอะไรมันก็มักน้ำผุนแมงมันหมดแดงลืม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 อยู่ ไม่ได้พี่น้องจ๋า มาเก็บแมงมันน้ำกัน หลายคัก เก็บไม่ทันเลยค่ะ ปวดโอ้ย ถ้าพี่น้องไปเบิ่งหม่องไม้กันนะ ไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ร้อนมากเลยอากาศก็ร้อนตอนเช้านะ อากาศร้อนๆเลยพี่น้อง ออกไปหมดพี่น้อง ออกไปหมดเลย บางหมดมันมากินแมงมันพี่น้องพุ่น เดี๋ยวเรากินนี่ตาโอ้ยมันโอ้แต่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 เตะ พุ่นน่ะพี่น้อง แต่จะอ่อนปะ อืม แม่กะกัด หมดมักหมด เบิ่งดูพี่น้องมันกิน มดแดงกินแมงมัน แย่งก่อน เธออย่ามาแย่งของฉันสิ อุ้ยห่อน เรื่องอะไรก็ห่อนนะพี่น้อง อุ้ยตั้งกี่กระไรปุ่นอ่ะตายเอาตั้งกี่ก่อน หลายกูทางเลยแบบนี้ หลายคักหลายคักมือนี่ ไต่ขึ้นมาลูกไต่ขึ้นมา ให้แม่เก็บสบายสบายเลย เก็บง่ายๆพี่น้องแต่ว่าแม่หลายๆอุ้ย กัด สุปกัดเลยจ้ะ โอ้แต่แต่แต่ลม ถ้าอยากแต่น้ำแมงมันพี่น้อง ลมหัวสุกหัวสุดเลยล่ะ ลมหัวสุกหัวสุดเลยบุ้ยพี่พี่น้อง บุญหลังตรงใจ ทั้งต้นไม้พี่น้องเหลี่ยมยำยากอยู่นี่แต่แมงมัน ตั้งไว้ใส่มันต้องสิบขวม พวกแมงมันจะของขวมก่อนโอ้ยเก็บยากๆพี่น้อง กำลังขึ้น สังเกตง่ายๆได้พี่น้องแมงมันออกอยู่ใส่นกสิชุกชุ่มอยู่หมองหันละ ปุ่นน่ะเจ้าแจ้เจ้าแจ้อยู่ปุ่น มีแต่เสียงนก นกกินแมงมัน บ่ต้องไปบ่ไปสังเกตอันอื่นยากค่ะ สังเกตนกโลดพี่น้อง สังเกตนกเลยค่ะ โอ้ โอ้ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เป็นถ้วยแล้วมั้ง เป็นถ้วยแล้วมั้งเก็บแป๊บเดียวพี่น้อง นี่จุกจีบ่เก็บโดนดอกเพราะว่าหมดกัด แม่มันกัดเอ้ยลูกผู้ขา คุณโรซี่เป็นหยังลูก แม่บ่อยู่น้ำกับห้องโห่โคสังกา เยอะแยะเลย เทื่อที่สองว่ะพี่น้องเทื่อที่สองของปีนี้รอบที่สองแล้วโอ้ตาย รอบแรกก็ได้กินหลายอยู่แต่เพราะว่า คนบ่ฮู้ว่าแมงมันมันออกเนาะ จุมาเก็บผู้เดียว โอ้ยไปก็บ่เป็นหลายอะไรก็ได้ รอบนี้รอบที่สองค่ะ ชิวๆเก็บคนเดียว โอ้ยบางมดแดงกินแมงมันพี่น้องไปละ มายุ่งมาย่อย มดแดงกินแมงมัน โอ้ หอนได้บ่นี่ โอ้ได้หลายเติบเลยพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้อง ก็สิหลายได้หลายเติบอยู่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้แค่นี้แหละพี่น้องเก็บแมงมันกันจ้า บ่ได้เอาคลิปสรุปไปพี่น้องเบิ่งดอก เพราะว่ามันสิบ่ทันหมดแดงเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จูดี้พาลุยในเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ